สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าช่วงพยากรณ์ดาว ก่อนอื่นขอแจ้งให้ทราบก่อนนะคะว่าเราพยากรณ์แบบโหราศาสตร์ไทย ตามลัคนาราศีมีลิงก์รายละเอียดที่ด้านล่างให้ไปค้นหาลัคนากันนะคะ มันจะลิงก์ไปที่ Facebook ของวันนี้มีเรื่องเล่านี่แหละ ยังไงก็รบกวนให้ทุกคนช่วยแอดไว้เพื่อพูดคุยแล้วก็ติดตามความคืบหน้าของ channel เราด้วยนะคะ การพยากรณ์ของเราเป็นแบบการพยากรณ์เป็นดวงรวมมันจะไม่เฉพาะเจาะจงตรงหมดกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งแบบตรงเป๊ะเลยอะไรอย่างเงี้ยยากค่ะ เพราะว่าพื้นดวงและพื้นหลังของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ดีร้ายก็จะจะไม่เท่ากันนะคะ รับฟังไว้ด้วยความเข้าใจแล้วก็หัวใจที่เปิดกว้างค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนมิถุนายนครึ่งเดือนแรกเนี่ย ดาวพระอาทิตย์หรือว่าดาวประจำตัวของชาวราศีสิงห์สถิตอยู่ในภพกัมมะ หรือว่าเรือนการงาน แล้วก็จะยกเข้าสู่ราศีเมถุนในวันที่ สิบห้า มิถุนายน ซึ่งเป็นภพลาภะของชาวสิงห์ ทำนายได้อย่างนี้ค่ะว่า หน้าที่การงานของชาวราศีสิงห์จะยังดีเด่น เหมือนเช่น เคย อย่างช่วงต้นเดือน ชาวสิงห์ก็จะวุ่นกับงานมากๆเลย เหมือนกับว่ามันมีงานมากมายรอให้ชาวสิงห์ทำอยู่ แล้วก็ชาวสิงห์ก็มีจิตใจที่สนุกสนาน ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยในการทำงานนั้นด้วย เรียกว่า เป็นเดือนที่มีจิตใจที่จะทำมาหากินอย่างเดียว ชาวสิงห์จะไม่สนใจอย่างอื่นเลย ถ้าชาวสิงห์คนไหนนะคะ ตกงาน รอข่าวเรื่องงาน คุณจะมีข่าวดีแน่ๆ เพราะว่าดวงดาวของคุณเนี่ยบอกแบบนี้ คุณจะมีงานมากมายวิ่งเข้ามาหาเลยนะ มีงานมากมายรอให้คุณทำเลยนะ หรืออีกในนึงก็คือชาวสิงห์เนี่ย มองเห็นลู่ทาง เพิ่มงาน เพิ่มเงิน เพิ่มรายได้ขึ้นมาด้วยตัวเองคือจะมีช่องทางการทำงานมากกว่าหนึ่งช่อง จากที่สมมุติว่ามีงานประจำอยู่งานเดียว ชาวสิงห์ก็จะมองหางานเสริม แล้วก็ได้งานเสริมแล้วก็ทำได้ด้วยดีด้วย แล้วด้วยนิสัยของชาวสิงห์ที่เป็นคนมุ่งมั่น เรียกว่าถ้าทำไม่จบ สิงห์จะไม่เลิกทำ คุณมีพลังนะคะ ชาวสิงห์คุณมีพลังมากมายเลย เนื่องจากว่าคุณเป็นลัคนาที่สถิตอยู่ในธาตุไฟ คุณมีอำนาจ คุณมีความร้อนแรงคุณเชื่อในเกียรติยศของตัวเอง แล้วก็คุณเชื่อในความเอาจริงเอาจัง พลังคุณเยอะมากเรียกว่าคุณไม่เคยท้อ ไม่ว่าจะมีเรื่องราวอะไรเข้ามาเท่าไหร่ ชาวสิงห์จะไม่ท้อเลย และถ้าทีมใดมีคุณเป็นผู้นำนะคะ ชาวสิงห์จะพาทีมนั้นไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดหย่อน ในระยะช่วงเวลาแบบนี้ บางคนเขาเริ่มท้อและ บางลัคนาเขาเริ่มถอยแล้วแต่ชาวสิงห์เนี่ยขอให้สังเกตตัวเองว่าคุณกลับมีพลังมากขึ้น คุณกลับฮึกเหิมมากขึ้น คุณกลับมั่นใจมากขึ้น จริงไหมคะ แล้วก็ยิ่งในวันที่ แปด มิถุนายน ดาวศุกร์เจ้าเรือนการงานและเพื่อนฝูงสังคมเนี่ยยกเข้าสู่ราศีพฤษภ กลับเข้าเรือนตัวเองได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีใหญ่โตมากๆเลยเนี่ย ผู้ร่วมงาน บริวาร ลูกน้อง ผู้ใต้บังคับบัญชา หรือแม้กระทั่งเพื่อนฝูงของชาวสิงห์เองเนี่ย ร่วมงานกับคุณจะร่วมมือร่วมใจ คือยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือ ขอให้ชาวสิงห์บอกว่าให้เขาทำอะไรเนี่ย เขาจะทำเลย และมันก็จะทำให้งานกลุ่มนั้นงานก้อนนั้นประสบความสำเร็จ ชาวสิงห์เนี่ยจะเป็นผู้นำที่ถ้าเกิดเขานำใคร ถ้าเกิดคุณนำใครเนี่ย คุณจะนำพาหมู่คณะของคุณไปสู่เป้าหมายที่คาดหวังไว้ ได้แบบสูงที่สุดเลย คือถ้าสิงห์ท่านใดเป็นผู้นำนะ นำทีมทำทีมเวิร์กอะไรอย่างเงี้ยนะ ดาวศุกร์ของคุณได้ตำแหน่งที่ดีอย่างนี้นะ เรียกว่าคุณจะทำงานนั้นออกมามั่นคงเป็นอย่างมาก ถ้าชาวสิงห์ท่านไหนในช่วงนี้รับราชการหรือว่าทำงานประจำอ่ะ คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณจะเข้าตาผู้ใหญ่เข้าตากรรมการได้ถ้วยรางวัล ได้งานได้คือได้ประกาศเกียรติคุณอะไรประมาณอย่างนั้นเลยอ่ะ ก็นับว่าเรื่องงานของชาวสิงห์อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก ประสบความสำเร็จมากอย่างสูงสุดในระยะนี้ในระยะครึ่งเดือนแรกนะคะ พอวันที่ สิบห้า มิถุนายน พระอาทิตย์ย้ายแต่ย้ายไปไหนย้ายไปกลุ่มร่วมกับดาวราหูสถิตอยู่ที่ภพลาภะ ซึ่งทั้งสองดาวที่ตกภพลาภะของชาวสิงห์นั้นได้ตำแหน่งที่ดีทั้งคู่เลยค่ะ คือราหูเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิใช่ไหมตกภพลาภะ ก็จะได้คู่ของที่มีความมั่นคงสูงมาก เรียกว่าชาวสิงห์เนี่ยมีคู่อุปถัมภ์มีคู่ที่หางานมาให้ มีคู่ที่นำโชคลาภมาให้ มีคู่ที่สร้างความมั่นคงให้ คือในส่วนนี้นอกจากบอกว่าเป็นคู่แล้วอ่ะ ยังทำนายทายทัก เลยไปได้อีกว่าเป็นหุ้นส่วน เพื่อนร่วมงาน ญาติสนิท พี่น้องที่สนิท พี่น้องที่ทำงานด้วยกัน ญาติที่ทำงานด้วยกัน อย่างนี้ได้ด้วยนะคะ ตรงจุดนี้ก็คือคนเหล่านี้เป็นคนนำโชคมาให้ เป็นคนนำความมั่นคงมาให้สำหรับดาวพระอาทิตย์ของชาวสิงห์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนการงาน แล้วมาตกภพลาภะ เห็นไหม มีเรื่องดีๆอีกแล้ว ดาวมันพัวพันกันไง มันเป็นเรื่องดีๆจากงานได้ตำแหน่งได้คนอุปถัมภ์ได้การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หน้าที่การงานเนี่ยดีมากทั้งต้นเดือน กลางเดือน ปลายเดือน แต่ต้องระวังอะไร มันบังเอิญบังเอิญว่าเจ้าดาวสองดวงเนี้ยที่มันไปตกอยู่ในภพที่ดีทั้งคู่เลยเนี่ยอาทิตย์กับราหูเขาไม่ค่อยถูกกัน เขาขัดลาภกัน เขาเป็นคู่เสื่อมถอยค่ะเวลาเจอกัน เพราะฉะนั้นชาวสิงห์คุณโดดเด่นมากไป คุณดูดีมากไป คุณเก่งมากไปจะเกิดอะไรขึ้นคะ ชาวสิงห์ก็จะเกิดคนอิจฉา เกิดศัตรูในทางลับ และศัตรูเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นผู้ที่มีอาวุโสกว่าคุณ คุณอาจจะเป็นดาวโดดเด่นในที่ทำงาน คุณอาจจะเป็นคนรุ่นใหม่ที่กำลังพุ่งมีไฟมีแรงสูงแล้วคุณไม่รู้ตัวว่าคุณก้าวข้ามใครไปบ้าง คุณโดดเด่นไปเข้าตาแบบ ประธาน คุณโดดเด่นไปเข้าตาหัวหน้างานอะไรอย่างเงี้ย โดยที่คุณข้ามใครไปบ้าง คนพวกนี้ที่อาวุโสกว่าคุณก็จะให้ร้ายป้ายสีอิจฉาใส่ไฟ เห็นไหมคะ เรื่องจริงเนี่ยมันยิ่งกว่าละครเนาะ ดาวมันยังบอกได้ขนาดนี้เนี่ย บางครั้งเนี่ยคุณถูกกลั่นแกล้งนะ แสดงตนขัดขวางทางเจริญของคุณเนี่ยนะ อาจจะทำให้คุณถึงก็ต้องเดินทางไกลไปโน่นไปนี่อยู่ไม่ติดที่ ดังนั้นตั้งรับนะคะ เรื่องดีๆมีมา เรื่องไม่ดีก็มีมา คนดีๆมีเข้ามา ศัตรูก็มีเข้ามา อะไรเลี่ยงได้เลี่ยงนะคะ ชาวสิงห์อย่าตอบโต้รุนแรง เพราะว่าจะได้เป็นผลดีต่อตัวคุณเอง เพราะหลายๆอย่างถ้าเกิดชาวสิงห์ตอบโต้ไปเนี่ยมันรุนแรงแตกหักแน่ๆ ทำไปแล้วได้ไม่คุ้มเสีย ดังนั้นจะบอกอย่างนี้ค่ะ เรื่องทุกเรื่องมันต้องมีอุปสรรคบ้าง ถ้าคุณข้ามอุปสรรคไปบ้าง ถ้าคุณแก้ปัญหาในเรื่องแบบว่าแก้ไปแล้วไม่มีแตกหักเสียหายเนี่ย คุณก็จะได้กลับมาแบบดีๆ ไม่ต้องไปคอยปะผุสมมุติว่าคุณจะได้อะไรอะโอ่งมังกรทอง ใบหนึ่งใหญ่ๆเลย มีเพชรล้อมเลย แต่คุณต้องไปแย่งชิงกับเขามา คุณจะต้องออกแรงดึงไปดึงมา เพชรหลุด โอ่งแตกอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ แต่คุณต้องใช้สติปัญญาในการที่จะแย่ง เอาโล่เกตคุณเนี้ย เอาโอ่งเนี้ย เอาตำแหน่งเนี้ยมาได้ด้วยสติปัญญา ได้ด้วยความชาญฉลาด ซึ่งราศีสิงห์เนี่ยมีอยู่เต็มที่อยู่แล้ว คุณทำได้ค่ะ คุณจะผ่านปัญหานี้ไปได้แบบไม่แตกหัก แล้วก็ใช้ปัญญา คุณจะได้ประโยชน์จากสิ่งที่ตัวเองต่อสู้กัดฟันอดทน เต็มเม็ดเต็มหน่วยทีเดียว โดยไม่ต้องไปแบ่งให้ สำหรับเรื่องโชคลาภการเงิน ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีสิงห์นะคะ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะด้วย ช่วงต้นเดือนเนี่ยดาวพุธพักองศาอยู่ในราศีราศีเมถุน ได้ตำแหน่งดีด้วยเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนลาภะของชาวสิงห์ก็นับว่า ช่วงก่อนหน้านี้ชาวสิงห์ถือว่าเรื่องเงินทองเนี่ยเป็นโชคลาภนี่ดีนับว่าดีเลยนะคะ พูดจาติดต่ออะไรก็ดีมากเห็นไหมมันสัมพันธ์กันไปหมดทั้งการเงินการงาน จริงๆมันทายแยกออกมาไม่ได้หรอกมันต้องเล่าไปเรื่อยๆ แล้วก็แอดมินก็ชอบแบบเล่าไปเรื่อยๆไม่ต้องมาแยกว่าการเงินการงานคือฟังไปเรื่อยๆเนาะ ทีนี้พอการเงินดีการงานดีโชคลาภดีพูดจาอะไรติดต่อช่วงนี้ก็ดีมากๆนะคะเรียกว่าสิงห์เนี่ย ได้ตำแหน่งสาลิกาลิ้นทองเลย ทีนี้ประมาณวันที่เจ็ดมิถุนายนพุธพักข้ามราศีเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายน พอพุธเริ่มพักองศาอะไรต่างๆมันจะเริ่มชะลอตัวไอ้ที่เคยเป็นสาลิกาลิ้นทองเนี่ย มันก็จะมีติดขัดล่าช้าเจรจาได้ไม่เต็มที่ ได้ คือมันล่าช้าถามว่าได้ไหมได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยไหมมันอาจจะพร่องไป มันอาจจะชะลอตัวไปมันอาจจะแยกตัวมาให้ผลตอบแทนทีละนิดทีละหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ได้ไหมได้สิอะไรที่กำหนดกฎเกณฑ์ไว้อะเป็นวันเป็นระบุเอาไว้มันจะเลื่อนออกไป มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นผลของดาวที่พักองศา ดาวพักองศาทางโหราศาสตร์ก็เรียกให้เข้าใจง่ายคือถอยหลัง คือมันไม่ค่อยเดินอ่ะ มันช้าจนรู้สึกว่ามันถอยหลัง ก็จะเป็นอย่างนี้ไปนะคะ จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด อย่าเพิ่งไปร้อนรุ่ม แล้วก็รำคาญใจ พอวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน มันก็จะเริ่มข้ามราศีไปสู่ราศี พฤษภ ซึ่งตรงกับเรือนการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ถามว่าต้องวิตกกังวลไหม ก็ไม่ต้องถึงกับมากนักหรอกค่ะ แต่ว่าต้องระมัดระวังรอบคอบนะ เพราะว่ามันจะผ่านไปได้ มันแก้ไขไปได้ล่ะ มันมีลู่ทางที่เป็นไปได้ เพราะว่าชาวลัคนาสิงห์เนี่ยยังมีดาวศุกร์อีกดวงหนึ่งที่เดินถอยหลังมาที่ราศีพฤษภมาอยู่คู่กันเลยกับดาวพุธ จับคู่เป็นคู่ธาตุน้ำ แล้วก็ตัวดาวศุกร์เองเนี่ยได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วย พอจับคู่กันก็มีเสน่ห์ แล้วมีเสน่ห์อยู่ในภพการงาน ถึงแม้ว่าช่วงที่บอกไปที่ผ่านมาเนาะติดขัดเนี่ยมันกลับมาดีอีกแล้ว การพูดการจาต่อรองเจรจาจะเลื่อนไหลมีคนให้ความร่วมมือ ก็ไปผูกโยงกันเห็นไหมตรงที่บอกว่าจะมีเพื่อนฝูง จะมีญาติพี่น้อง จะมีคนใต้บังคับบัญชาให้ความร่วมมือเนี่ย ดาวพุธก็ยังมาทำให้คุณพูดแล้วมีเสน่ห์ พูดแล้วมีคนสนใจ พูดแล้วมีคนเชื่อ แล้วก็ให้ความร่วมมือ คนในที่ทำงานคุณเนี่ยทำนายได้เลยอะยิ่งอยู่ในใต้บังคับบัญชาคุณเนี่ย พึ่งพาได้ เพื่อนพึ่งพาได้ พูดจะอะไรก็เชื่อถือเชื่อฟัง เพียงแต่ว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือเอกสารสัญญาการรับปากเจรจาทุกอย่างเนี่ย พุธมันถอยหลังไง ก็จะต้องเตือนกันอะทุกราศีเลยว่าขอให้ระมัดระวังรอบคอบรัดกุม ไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งที่ดีแค่ไหนช่วงนี้ เอกสารสัญญาการรับปากทำอะไรได้ไม่ได้ แม้จะเป็นปากเปล่าไม่ใช่เอกสาร ก็ต้องทำได้นะ ถ้าไปรับปากเขา ถ้าทำไม่ได้อย่ารับปาก ตรงนี้เดี๋ยวมันจะมีผลที่ไม่ดีในระยะยาว ชาวสิงห์คะ คุณจะยังคงมีเงินทองโชคลาภเข้ามาอยู่อย่างสม่ำเสมอนะ แม้ว่าจะมีรายจ่ายบ้าง มีปัญหาบ้าง แต่ว่าเงินทองยังคล่องตัวอยู่เรื่อยๆ มีรายจ่ายแต่มีรายได้เข้ามารองรับ คุณจะผ่านไปได้ค่ะ ในผ่านไปในแบบที่คนอื่นเขาเผชิญวิกฤตอะแต่ชาวสิงห์ผ่านไปได้ ทีนี้ขณะที่ดาวกำลังพักองศาหรือว่าถอยหลังสถิตร่วมกับดาวราหูตรงนี้เนี่ย สิงห์ก็ต้องระมัดระวังหน่อย เพราะว่าดาวพุธเนี่ย นอกจากจะเป็นเจ้าเรือนการเงินของชาวสิงห์แล้ว เขายังเป็นตัวแทนทางด้านการติดต่อสื่อสาร การดีลงาน การประมูลงาน การเดินทางอะไรเนี่ยรวมอยู่ในนี้ เหมือนที่บอกไปเมื่อกี้ไงว่า พอมันพักองศามันก็ช้าลง ได้โชคลาภเงินทอง หรือว่าได้อะไรที่เป็นก้อนเป็นกำเนี่ย มันมาไม่ครบตามจำนวน แต่มาไม่มา บางทีมันมาแบบยิบย่อย แต่ว่ารวมแล้วได้ไหมได้ มันยากลำบาก มันอาจจะมีความผิดพลาดนิดหน่อยงานบางงานอาจจะถูกเลื่อนกำหนดการจ่ายเงินออกไป อย่าเพิ่งไปมองว่าถูกโกง เพราะในช่วงระยะเวลาอย่างเงี้ยทุกคนนี้แบบต้องกระเสือกกระสนเอาตัวรอดหมด ก็มันก็จะเป็นไปได้ในระยะนี้ยังไงก็ขอให้อดทน แล้วก็รอบคอบ ชาวสิงห์จะมีอีกอย่างนึงคือคำพูดจะกล้าแกร่งทิ่มแทงคนอื่นเหลือเกิน เพราะฉะนั้นกัดปากไว้ค่ะ เพราะว่าชาวสิงห์เนี่ยเป็นคนพูดตรง พูดอะไรพูดตรง ไม่เบี่ยงประเด็น ไม่อ้อมค้อม แต่ครั้งนี้นะคะ คำพูดของคุณมีผล มันเป็นผลดีและผลเสียในชีวิตทุกคำเลยที่พูด ดังนั้นชาวสิงห์คิดทุกคำที่พูดนะคะ บางเรื่องถึงแม้ว่าจริง ให้ไตร่ตรองว่าพูดไปแล้วอะสิงห์ได้ประโยชน์อะไร พูดไปแล้วเนี่ย สิงห์เสียประโยชน์อะไร ถ้าเราไม่ได้เสียประโยชน์แล้วไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยอะ เว้นไปนะคะ ไม่พูดไปบ้างนะคะ ชาวสิงห์ เพราะว่าแนวโน้มของคำพูดเนี่ยจะสร้างปัญหามีอยู่สูงมาก แล้วเมื่อมันมีปัญหามันจะไปขัดด้านดีของอื่นๆ ด้านดีอื่นๆที่ชาวสิงห์จะได้รับ ดังนั้น ตั้งสติ ระงับอารมณ์ คำพูดคำจาคิดทุกคำที่พูด สำหรับดาวใหญ่สองดวงที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือดาวเสาร์กับดาวพฤหัสบดีที่กุมกันอยู่ในภพอริ ตัวของดาวเสาร์นั้นเป็นเจ้าเรือนอริอยู่ในบ้านของตัวเอง ก็เปรียบเทียบง่ายๆว่าถ้าคุณอยู่ในบ้านคุณอยู่ในที่ตั้ง คนบุกมาต่างหากที่จะต้องเสียเปรียบคุณถูกไหม คุณเป็นผู้ที่รู้เหนือกว่าในทุกๆอย่างในบ้านหลังนี้ ดังนั้นคุณจัดการได้ค่ะ ดาวเสาร์ของคุณเนี่ย เป็นเกษตราธิบดีได้ตำแหน่ง ถ้ามีศัตรู ศัตรูของคุณก็จะอยู่ใน แดนตัวเองเลย ดังนั้น สิ่งที่เตือนสิงห์ไปครั้งแรกว่าคุณจะมีคนอิจฉาริษยา มันก็จะอยู่ในงานคุณเลย จะไม่ใช่บริวาร จะไม่ใช่เพื่อนฝูง จะไม่ใช่ญาติพี่น้องแน่ๆ ต้องหา มันอาจจะอยู่ในสายงานเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย คุณหาได้ คุณชนะค่ะ เพราะสิงห์เป็นนักต่อสู้ ถ้าคุณสู้กับใคร คุณต้องชนะเท่านั้น เพราะว่าคุณมีความแกร่ง มีความแก้ปัญหาเก่งอยู่ในตัว ของคุณเอง ดังนั้นอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นมา เมื่อเสาอยู่ตรงจุดนี้ แม้มันจะไม่ได้ส่งผลดี แต่ว่ามันไม่ได้ทำร้ายชาวสิงห์นะคะ ที่สำคัญดวงดาวก็เหมือนส่งอุปสรรคมาท้าทายคุณ ก็ถ้าคุณผ่านตาเนี้ย คุณได้เลื่อนขั้น ถ้าคุณก้าวข้ามตรงเนี้ย หน้าที่การงานคุณดีขึ้น คุณจะเป็นเจ้าคนนายคนเมื่อผ่านอุปสรรคครั้งนี้ค่ะ ชาวสิงห์ ชาวสิงห์เนี่ยเป็นราศีที่อยู่ในเกณฑ์ที่เขาเรียกว่าปัสสาวะเกณฑ์หรือว่า ปัสสาวะเกณฑ์นะคะ หรือว่าราศีของสัตว์สี่เท้า ซึ่งมีอยู่ด้วยกันสามราศีก็คือเมษแพะพฤกษ์พฤษภวัว และสิงห์ก็คือราชสีห์หรือสิงโต เห็นไหมคะว่าเป็นราศีที่เป็นสัตว์สี่เท้า ทีนี้เมื่อดาวศุกร์อยู่ในภพกัมมะ ฟังดีๆนะคะ ดาวศุกร์อยู่ในภพกัมมะ หรือภพที่สิบ นับจากลัคนาของตัวเองไปนะคะ นับจากลัคนาคือลัคนาคุณเป็นลัคนาที่หนึ่งนะคะ แล้วก็นับไปสิบลัคนาดาวศุกร์ก็คือเลขหกไทยเห็นไหมคะพอนับไปแล้วมันตกองค์เกณฑ์เป๊ะเลย คุณก็จะมี อุปสรรคใดๆก็ตามอ่ะเมื่อคุณต้ององค์เกณฑ์ทำนายได้อย่างนี้ คุณจะเป็นผู้มีทรัพย์สินเงินทองบริวารยานพาหนะมันจะอุดมสมบูรณ์คือถ้ามีดาวอย่างนี้ในพื้นดวง สมมุติว่าเกิดมาปุ๊บคุณมีดาวศุกร์อยู่ตรงนี้เลยนะในพื้นดวงคุณเลยนะ เนี่ยดวงคนรวยทีนี้เมื่อเป็นดาวจรเนี่ยทำนายได้เลยว่าช่วงเนี้ย เมื่อคุณผ่านอุปสรรค ผ่านปัญหาผ่านความยากลำบากอะไรใดๆก็ตาม คุณจะประสบความสำเร็จ บางคนเนี่ยทำสัญญาซื้อรถซื้อบ้านน่ะเหนื่อยมากเลย แต่ได้ไหมได้ค่ะมันผ่านมาได้เพราะว่าดาวสองทางมาแบบนี้ให้เห็นเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นชาวสิงห์ คุณมีดาวศุกร์อยู่ในภพที่สิบของลัคนา คุณมีดวงรวยรออยู่คุณมีดวงรวยประสบความสำเร็จรออยู่ เหนื่อยหน่อยมันจะเป็นอะไรไปดาวสองทางแบบนี้เรื่องอะไรจะท้อถอยจริงไหมคะชาวสิงห์เมื่อเกิดมาแล้วคุณอยู่ในปัสสาวะราศีก็ต้องผ่านความเหนื่อยยากฝ่าฟันอุปสรรคไป คล้ายๆกับว่าชาวสิงห์เนี่ยขึ้นภูเขา ระหว่างขึ้นน่ะคุณเหนื่อยมากเลยแต่พอถ้าเกิดคุณถึงยอดภูเขาคุณจะเห็นเลยว่า บนภูเขานั้นน่ะสวยงามชื่นตาชื่นใจนั่นคือสิ่งที่คุณจะได้พบหลังจากคุณลำบากตากต่ำคนอื่นถ้าไม่ผ่านอุปสรรคอย่างนั้นไม่มีวันที่จะเห็นความสวยงามอย่างที่ชาวสิงห์เห็นได้เลยดังนั้นตั้งสติใช้ปัญญาแก้ไขปัญหานะคะในส่วนของพระพฤหัสบดีที่อยู่ในภพเดียวกันกับอริเนี่ยส่วนนี้ชาวสิงห์ต้องระมัดระวังบุตรหลานบริวารว่าจะหาเรื่องมาให้เสียเงินจะหาเรื่องมาให้รำคาญใจหรือว่าพวกเขาจะเจ็บไข้ได้ป่วยต้องดูแลกันให้ดีหรืออีกในหนึ่งเนี่ย ชาวสิงห์บางคนเนี่ยเป็นคนรักสัตว์เรียกว่าเลี้ยงสัตว์เหมือนลูกแล้วก็มีความสุขที่จะอยู่กับพวกมันรักมันเหมือนชีวิตจิตใจเลยดังนั้นดูแลสุขภาพ ของสัตว์เลี้ยงบุตรหลานบริวารให้ดีนะคะส่วนเรื่องของความรัก ชาวสิงห์เนี่ยดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนความรัก อยู่ภพลาภะอยู่มานานแล้วด้วยแสดงว่าสิงห์ที่มีคู่อยู่แล้วคู่คุณสนับสนุนเรื่องเงินดีมากคุณประสบความสำเร็จดีมากคู่คุณเอางานมาให้มีช่องทางมีเอาโชคมีเอาลาภมีการสนับสนุนส่งเสริมกันทำงานร่วมกันดีก็ยิ่งประสบความสำเร็จร่ำรวยเพราะว่าคู่ครองไปเลยทีเดียว ดังนั้นอย่าทะเลาะเบาะแว้งกันยิ่งเรื่องเล็กๆแล้วมาคอยแซะแงะกันเนี่ยมันจะทำให้ดวงไม่พุ่งเพราะว่าดวงของคู่ครองนี่อยู่ในลาภะไงถ้าเกิดประคับประคองกันคุยกันดีๆเนี่ยมันจะพุ่งมันจะแรงมันจะมีโชคมีลาภคือมันจะดีไปทั้งหมดอ่ะ ดังนั้นอย่าไปทะเลาะกันนะคะ จับมือกันเราเป็นคู่ชีวิตกัน คู่ชีวิตเนี่ยจะต้องผ่านเรื่องราวหนาวร้อนมาด้วยกัน ผ่านความทุกข์ความยากมาด้วยกัน ดังนั้นถึงเวลาที่ต้องมีโชคมีลาภ ถึงเวลาที่มีโชคมีลาภ ก็ จับมือกันรับความสุขรับโชคลาภไปด้วยกัน ในส่วนของเอ่อในส่วนของคนโสด คนไม่มีคู่ก็จะมีคนเข้ามาทำความรู้จักพูดคุย ผ่านทางเรื่องงานนะคะ ผ่านทาง เรื่องงาน ผ่านทางเพื่อนฝูง ผ่านทางวงสังคมที่คุณไปเจอ เรียกว่าเจอปุ๊บ สิงชอบเขาปั๊บเลยอะ ดูดีๆนะคะ เพราะว่า เพราะว่าดาวแปดก็คือดาวราหูเนี่ย เจ้าเรือนปัตตานีเนี่ย เจอแล้วชอบเขาเนี่ย ระวังให้ดีเลยว่าเดี๋ยวจะไปเกิดรักซ้อนซ่อนกล เดี๋ยวจะไปเกิดเขามีคู่อยู่แล้วดูดีๆ เดี๋ยวจะกลายไปเป็นมือที่สาม หรืออีกในหนึ่งก็คือทำนายว่าจะไปรักใคร่ชอบพอคุณที่เขาแต่งงานแต่งการมาแล้ว แต่ว่าคนพวกนี้เนี่ยบางทีมาเนี่ยสมบูรณ์ครบมาพร้อมเลยเข้ามาจีบเข้ามาเปิดทางให้คุณเข้าไปคุยอะไรอย่างเงี้ยเพศตรงข้ามที่ในลักษณะเนี้ยจะมีฐานะหน้าที่การงานดี มีครบมีพร้อมสมบูรณ์มีทั้งลูกเมียลูกผัวอะไรมาครบพร้อมเนี่ย เพราะฉะนั้นดูดีๆ เพราะภพลาภะน่ะมันมีความหมายอีกในหนึ่งก็คือเป็นภพปุตตะของปัตตนิ คือเป็นบริวารเป็นบุตรของปัตตนิจึงทายได้อย่างนี้ค่ะ ดังนั้นศึกษากันดีๆ ดูจิตดูใจกันดีๆ บางคนอาจจะไปเจอพ่อม่ายแม่ม่ายแต่ถามว่าไม่ดีเหรอดีสิคะ ถ้าเกิดว่าเราคบกันแล้วก็พิสูจน์ใจกัน ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดูกันไปดีๆ ก็จะได้พบเนื้อคู่ที่ดี แล้วก็เป็นคนที่เอาโชคเอาลาภ เอาเรื่องดีๆมาให้ ก็ศึกษาดูใจกันไปค่ะ แต่ว่าอย่าใจเร็วด่วนได้ แค่นั้นเองที่เตือนไว้ ทีนี้ขอแถมอีกนิดหนึ่งเป็นเรื่องที่ต้องระวังประมาณวันที่แปดมิถุนายนเนี่ย ดาวเกตจะยกเข้าสู่ราศีมีน ซึ่งเป็นภพมรณะของชาวสิงห์ดาวเกตก็หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่คุ้มครอง หมายถึงเทวดาประจำตัว หรือว่าหมายถึงญาติผู้ใหญ่ ซึ่งเมื่อเข้าสู่ภพมรณะท่านก็กำลังอ่อนกำลังลง ดังนั้นระมัดระวังญาติผู้ใหญ่นะคะ ว่าจะเจ็บไข้ได้ป่วย หรือว่าสูญเสียไปในช่วงระยะนี้ ทำอะไรมีสติไตร่ตรองให้ดี ยิ่งในวันที่ สิบหก มิถุนายนดาวอังคารซึ่งเป็นตัวแทนของเรื่องการแตกหักเสียหาย อารมณ์ร้อนมุทะลุดุดันเนี่ยย้ายเข้าไปอยู่ในภพมรณะด้วยกันก็ต้องระมัดระวังตัวเองด้วย ญาติผู้ใหญ่ด้วย ในส่วนของตัวเองก็ระมัดระวังเรื่องเหตุเพศภัย การทะเลาะเบาะแว้งใดๆ เพราะว่าสิงห์ในระยะนี้ก็จะ อารมณ์ร้อนนะคะ การยึดมั่นถือมั่นของสิงห์เนี่ย การวิตกกังวลหรือว่าการโวยวายอะไรไปก่อนเนี่ย เพราะว่ากลัวจะไม่ได้อย่างที่คาดหวังเนี่ยแอดมินขอเตือนไว้เลยว่าให้ระงับสติอารมณ์เพราะว่าเห็นไหมดวงตั้งแต่เล่ามาตั้งแต่ต้นจนตอนนี้ มันมีดีมากกว่าเสียมากๆเสียเนี่ยแทบจะไม่มีเลยเสียนี่คือให้แค่ ชาวสิงห์ไประงับใจระงับอารมณ์ตัวเองเท่านั้นเองเพราะว่าถ้าชาวสิงห์ ประมาทแล้วก็ขาดสติเนี่ยปัญหามันจะเกิดขึ้นและครั้งนี้เนี่ยผู้ใหญ่ของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณเทวดาประจำตัวของคุณท่านอ่อนกำลังลง มีคาถาให้ชาวสิงห์ท่องจำไว้เลยนะคะว่าไม่ประมาทไม่ขาดสติไม่โมโหเย็นลงและทุกอย่างจะดีขึ้น ดังนั้น ถ้าในระยะที่ดาวเกตเดินทางเข้าสู่ภพมรณะอย่างนี้เนี่ยถ้าชาวสิงห์หันไปปฏิบัติภาวนา ทำสมาธิตามศาสนาที่ชาวสิงห์นับถือ จะถือว่าดีมากเป็นการส่งเสริมให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวท่านได้เปล่งประกายท่านได้มีกำลังเพิ่มขึ้นอย่างไรก็ตามสิ่งที่แอดมินทำนายมาทั้งหมดนั้นเป็นความห่วงใยนะคะไม่ได้ต้องการให้ชาวสิงห์เกิดความหวาดกลัวเลยโหแอดมินมาแช่งให้ญาติผู้ใหญ่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่แอดมินบอกเพื่อให้ระมัดระวังเพราะว่าถ้ามันไม่เกิดก็มันจะเป็นเรื่องดีไงถ้าเกิดมันก็จะหลีกเลี่ยงหรือว่าตั้งรับได้ทันด้วยสติปัญญาของเราก็ยังไงก็ตามขอให้ชาวสิงห์ มีความสุขความเจริญพบแต่สิ่งที่ดีงามชื่นบานไปทั้งใจและก็กระเป๋าตังค์เลยนะคะอย่าลืมนะคะถ้าฟังแล้วถูกใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปให้คนอื่นได้รับฟังกันอย่างทั่วถึงต่อไปด้วยขอบคุณค่ะ